รุ่นท็อปสุดราคาซื้อเข้า 64,000 บาท และราคาขาย 200,000 กว่าแน่นอน ได้รถสภาพเกรด A รถสวยๆนะครับ Almera รุ่นท็อปสุด นี่ไม่ใช่ราคาขายรถนะครับ ราคาซื้อเข้าและช่องนี้สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้เปิดเต็นท์รถเท่านั้นนะครับมาดูเลย รถสตาร์ทติดขับได้ไม่พอนะปิดกระจกเราล้างเลย เอา real ๆกันนะครับ ให้เห็นสภาพตอนรถเข้ามานะครับ ประมูลมาเมื่อวานนี้คือวันที่ 29 วันนี้วันที่ 30 นะครับ ราคา 64,000 บาท Nissan Almera เกียร์ออโต้ทะเบียน 2051 กรุงเทพมาดูนี้ ทะเบียนจางๆนะครับ ทะเบียนรุ่นนี้จางนะครับ ราคาจบประมูล 64,000 บาท เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุดนะ ดูว่าราคารถ 60,000 กว่าบาท และราคาขายแสนปลายถึง 200,000 นะครับ ได้สภาพแบบไหนรุ่นท็อปเป็นยังไงนะครับ หายากมาก Nissan Almera เนี่ยรุ่นท็อปคนไม่ค่อยซื้อราคามันสูงนะครับ 500,000 ไปปลายหรือ 600,000 ต้นจำไม่ได้แล้วเนาะแต่ภายนอกได้ล้อแม็กได้สีนี้เลย แล้วก็ได้เป็นตัว Sportech แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะ มาดูกันมาลุ้นกันว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ บางทีหรือบางคนก็ไม่เชื่อว่า รถอีโคคาร์ปีใหม่ๆ รถที่เอามาใช้งานได้จริง ๆ ราคาเท่ามอเตอร์ไซค์ Honda Wave เนาะ แล้วมันก็เป็นรถอีโคคาร์ด้วย และที่สำคัญนะครับ ย้ำอีกทีนะ ช่องนี้นะครับ ฟังผมนะ ช่องนี้สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ทำธุรกิจรถมือสองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์จริง ๆ นะครับ ราคานี้คือราคาซื้อเข้าเราเปิดสอนเราเปิดให้มาเรียนรู้กันนะครับ ว่ารถแบบนี้ต้นทุนซื้อเข้ามา 64,000 บาท จบประมูลนะครับ นับ 3 ชนะการประมูลอยู่ที่ 64,000 บาท ได้สภาพแบบไหน เดี๋ยวขอล้างแค่นาทีเดียวก็พอแล้ว ล้างเอาฝุ่นออกก่อน คลิปนี้ขอยาวนิดนึงนะครับ แต่เป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการทำธุรกิจอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าริ้วรอยมันจะเยอะไหมโครงสร้างรถเป็นยังไง รถเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนหัวเทียนไปอย่างเดียวนะครับนี่หัวเทียนเปลี่ยนคอยเปลี่ยนของลูกัสไปนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย รถเราซื้อมาต้นทุนต่ำมากนะครับทำให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าดีแน่นอนนะครับรถเนี่ยต้องทำให้มันสมบูรณ์จริงๆ ราคาซื้อเข้าหรือต้นทุนที่ต่ำมันเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความสามารถ แต่ราคาขายเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ ขายรถดีๆ ก็ต้องให้คุณภาพรถที่ดีกับลูกค้าไปอย่างแน่นอน ไมล์ก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะนี่รุ่นท็อปนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ดูขยะดูรอยขาดนะครับ นี่อันนี้เรามาเช็คกันนี่ระบบไฟแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ได้ปุ่มสตาร์ทได้เกียร์ออโต้ได้แอร์ออโต้ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยรถนะ ได้สภาพที่สวยเดิมแน่นอนนี่ดูโครงสร้างนี่ เห็นไหมเห็นโครงสร้างไหม คือผมบอกว่าเดิมไม่ต้องเชื่อนะครับ เอาเป็นว่าใครมาพิสูจน์และตรวจสอบ และมันไม่เดิมนะ ผมให้รถฟรี มันต้องพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ถ้าไม่เดิมก็เอารถไปฟรีไม่เห็นยากเลย ถ้าเดิมก็ มาเรียนรู้กันต่อได้นะครับ ซื้อมาได้ยังไง 60,000 กว่าบาทนี่อ่ะเอานี้ออก น็อตนะครับไม่มีการไขขยับนะเอ๊ะเปิดดูดิมีเครื่องยนต์ไหมนี่นะครับเวลาล้างนะก็ล้างแต่โครงมันล้างที่เป็นเหล็กนะครับดูดิ เดิมเดิมเดิมกริปแห้งสนิทนะครับคุมกล่อง ECU ไว้แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวก็ใส่กรองเข้าไปคานอันนี้เดิมแน่นอนนะครับน็อตไม่ไขนะครับ น็อตยังไม่ไขยังไม่ขยับนะนี่ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนิสสันต้องมีนะครับได้เดิมๆแห้งแบบนี้นะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมแผ่นเพจเดิมนะเครื่องแห้งสมบูรณ์มากนะครับดู แต้มแดงเอาไว้นะครับการถอดการแกะทุกอย่างอยู่ครบหมด กล่อง ECU เราก็คุมเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นี่ภาษีมาปี 68 รถได้ body แบบนี้เลยดูนะ ล้างโฟมออกไปแล้วใส่ไหมนี่กริปเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สราคาซื้อเข้านะวันนี้ 64,000 บาทคือการจบประมูลเบ็ดเสร็จก็ตีไปเลย 70,000 ปลายหรือกลมๆไปว่า 80,000 นะครับใครที่อยาก เรียนรู้ธุรกิจรถมือสองทำยากง่ายแค่ไหนรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ นี่ ก็รื้อเบาะรื้อพรมทำสปานะครับ ให้ดูโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับนี่ไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะแกะครั้งแรกเลยแน่นมาก สวยดีนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจเรียนธุรกิจทำรถยนต์สร้างรายได้สร้างธุรกิจที่มั่นคงนะครับติดต่อมาได้เลยเราทำกันจริงสอนกันจริงแบบจริงจังจริงใจทุ่มเทนะครับไม่หลอกลวงกันอย่างแน่นอนใครชอบก็ติดต่อเข้ามาและไม่ต้องโทรมาขอซื้อในราคาแบบนี้หรือบวกกำไร 10,000 ไม่ได้เอานะครับช่องนี้คลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ธุรกิจรถมือสองเท่านั้น